สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลวันนี้บอลเต็งบอลสเต็ปในประจำวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็ยังคงหยิบยกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยค่อยว่ากันนะครับ โดยผลงานในกลุ่ม VP เมื่อวานนะครับ ต้อง บอกว่าอิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฟรี กลุ่ม VP และกลุ่มซูเปอร์ VP นะครับ กลุ่มฟรีเมื่อวานนะครับทางด้านของพี่บูนะครับก็ให้อยู่ต่อไปที่โปรตุเกสในเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับก็สามารถเอาชนะโปแลนด์ 3-1 ก็รับประทานแบบเต็มๆนะครับสำหรับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มฟรีที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมท่านใดต้องการอยากเข้าร่วมกลุ่มนี้นะครับแอดไลน์มาผ่านลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ ทักหาป๋าต้นว่าขอเข้ากลุ่มฟรีได้นะครับซึ่งป๋าต้นจะแอดไลน์และดึงเข้ากลุ่มทันทีนะครับส่วนกลุ่ม VIP นะครับเมื่อวานต้องยกความดีความชอบให้กับพ่อมดนะครับซึ่งให้มาทั้งหมด 4 ตัวนะครับก็มีหลุดเจ๊งไปแค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็คือคู่ของบัลแกเรียที่ตอบที่ราคาครึ่งลูกนะครับแต่จบเจ๊ากับลักเซมเบิร์กแบบไร้สกอร์ 0-0 นะครับตัวนี้ก็แตกพ่ายไปนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็มาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโรมาเนียที่ต่อไปที่ราคาครึ่งควบลูกก็เอาชนะไซปรัส 3-0 นะครับสเปนที่ต่อไปที่ราคา 1 ลูกเอาชนะเดนมาร์ก 1-0 ก็ยกกันไปนะครับแล้วก็โครเอเชียที่ต่อไปที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับก็สามารถเอาชนะสกอตแลนด์ 2-1 รับประทานมาครึ่งหนึ่งนะครับโดยรวมก็มีกำไรให้เห็นนะครับสำหรับกลุ่ม VP นะครับส่วนกลุ่ม Super VP นะครับเมื่อวานเป็นผลงานของป๋าต้นนะครับที่ ให้บอลสดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของเชสเตอร์ฟิลด์เจอกับนอตเคาน์ตี้นะครับซึ่งจิ้มไปที่สกอร์สูง 2 ลูกครึ่งครบ3ในตอนที่มีสกอร์ 1-1 นะครับผลที่ออกมาคู่นี้จบเจ๊ากัน 2-2 รับประทานเต็มๆนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นคู่ของลิทัวเนียเจอกับโคโซโวนะครับป๋าต้นก็จิ้มไปที่สกอร์สูง 2 ลูกครึ่งตอนที่มีสกอร์ 0-2 นะครับซึ่งทางด้านของโคโซโวเนี่ยมีสกอร์นำ2ลูกนะครับก็ ไม่ทำให้ผิดหวังครับลิทัวเนียเนี่ยสามารถตีไข่แตกนะครับทำให้จบสกอร์ 2-1 นะครับรับประทานเต็มๆสำหรับสกอร์สูงนะครับก็ไม่พลาดนะครับสำหรับบอลสดของป๋าต้นนะครับท่านใดที่ต้องการอยากเข้าร่วมกลุ่มที่ว่ามาทั้งหมดนะครับแอดมาได้เลยครับที่ LINE @ton68 นะครับอย่าลืมแอดอำนาจแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นพิมพ์เล็กและเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปเริ่มวิเคราะห์ที่คู่แรกกันเลยดีกว่า วิเคราะห์ที่คู่ของอาร์เมเนียเจอกับมาซิโดเนียนะครับโดยคู่นี้จะทำการเขี่ยบอลในเวลา 5 ทุ่มตรงของเวลาบ้านเรานะครับทางด้านของอาร์เมเนียเนี่ยภาพรวมยังไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะครับจากการเก็บชัยได้เพียง 2 จาก 13 นัดหลังสุดนะครับแถมทำได้เพียงแบ่งแต้มกับหมู่เกาะแฟโรในนัดล่าสุดนะครับ ขณะที่ทางด้านของมาซิโดเนียเนี่ยทำผลงานได้โดดเด่นอย่างต่อเนื่องในช่วงจากการชนะ 2 เกมรวดนะครับแถมหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเกมที่เปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนียให้เห็นมาแล้วนะครับยิ่งเรทราคาในเกมนี้เนี่ยนับว่าเข้าทางมาซิโดเนียอยู่ด้วยนะครับกับการถือหางผู้มาเยือนโอกาสรับทรัพย์ยังมองว่ามีมากกว่าทางด้านของอาร์เมเนียนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มองจากหน้าเสือนะครับบวกกับเรทราคาแล้วนะครับราคาค่อนข้างไปทางด้านของมาซิโดเนียนะครับจึงขอเชียร์ไปที่มาซิโดเนียนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของมอลตาเจอกับมอลโดวานะครับซึ่งสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับทางด้านของมอลตาของกุนซือดาวิเดมอสตาต้าเนี่ยไม่มีนักเตะถอนตัวก่อนเกมนะครับการจัดทัพเนี่ยไม่น่าจะปรับจากนัดที่บุกเอาชนะอันดอร่านะครับส่วนทางด้านของมอลโดวาของกุนซือซอเกเคสเซนโกเนี่ยไม่มีนักเตะถอนตัวเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับทว่าแดนกลางเนี่ยมีปัญหาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าทางด้านของนิชิต้าป๊อตมอสปานนะครับจะติดโทษแบนหลังสะสมเหลืองครบโควต้านะครับคาดว่าเดนิสมาลานดิซี่เนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่แทนนะครับโดยเกมนี้นะครับมองว่ามอลโดวาผลงานในรายการนี้เนี่ยดีมากนะครับเพราะว่าชนะรวดหลายเกมติดนะครับ2นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มเก็บไป6แต้มนะครับแม้ว่ามอลตาเนี่ยเพิ่งจะชนะมานะครับแถมได้เล่นในถิ่นทว่าศักยภาพของผู้เล่นเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นรองมอลโดวาเยอะนะครับซึ่งมอลตาเนี่ยนัดที่แล้วไปเยือนมอลโดวาก็โดนอัดไป 2-0 นะครับเกมนี้เนี่ยอาจจะดีขึ้นหน่อยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็น่าจะต้านมอลโดวาไม่ไหวนะครับเรทราคาเสมอนะครับที่ได้มีการขยับไหลเพิ่มขึ้นไปเป็นเรทราคาปปโดยให้ทางด้านของมอลโดวาเป็นทีมต่อนะครับแล้วก็ค่าน้ำราคาพูจ่ายน้อยกว่านะครับมองว่ามอลโดวายังไงก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะสูงกว่าสำหรับวันนี้นะครับเรทกำแพงปปนะครับต้องชนะเพียงลูกเดียวแบบนี้อยู่ต่อรอรับทรัพย์กันได้เลยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ มาวิเคราะห์ต่อที่คู่ของลิกเทนสไตน์เจอกับยิบรอนต้านะครับทางด้านของลิกเทนสไตน์ของกุนซือคอนราดฟุนสตุตเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะฮ่องกงไป 1-0 ในแมตช์อุ่นเครื่องหนล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากแมตช์ดังกล่าวนะครับส่วนทางด้านของยิบรอลตาของกุนซือคูริโอเซซ่าลิบาสเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังเจ้าให้กับซานมาริโน 1-0 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานโจเซฟซิโปลิน่านะครับซึ่งก็เป็นแนวรับจอมเก่าที่ติดโทษแบนอยู่เดิมนะครับ วันนี้มองว่าทีมเยือนอย่างยิบรอลตาเนี่ยทรงดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็ค่อนข้างยกระดับมาตรฐานขึ้นมาพอสมควรหรือจะเรียกได้ว่าสูงกว่าทีมชาติในระดับเดียวกันนะครับดูได้จากเรทที่เปิดมานะครับก็รู้ได้แล้วว่าหลายนัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาคุมเชิงและเฉียบคมกว่าเยอะนะครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นอย่างลิตเติ้ลสไตน์ที่หากตัดเกมอุ่นเครื่องกับฮ่องกงออกไปเนี่ยก็แทบไม่เหลือทรงอะไรให้พูดถึงนะครับจริงอยู่ที่ล่าสุดเนี่ยบุกเจ้ากับยิบรอลต้า 2-2 มาก็จริงนะครับแต่ก็เป็นแมตช์ที่พวกเขาเนี่ยเอาตัวรอดมาได้แบบบุดหวิดเหมือนกันนะครับเชื่อว่านัดนี้เนี่ยมีแววที่จะโดนคู่แข่งบุกมาเล่นงานเต็มเหนียวอีกครั้งแนะนำให้ถือหางอาคันตุกะชนะไหวนะครับสำหรับยิบรอนต้าในวันนี้นะครับเรทราคาเสมอขอเชียร์ไปที่ยิบรอนต้านะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ต่อที่คู่ของออสเตรียเจอกับนอร์เวย์นะครับ ซึ่งทีมชาติออสเตรียเนี่ยเรียกโมเมนตัมกลับมานะครับหลังจากเอาชนะทีมชาติคาซัคสถาน 4-0 นะครับแต่ก็วัดอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่าเยอะ อีกทั้งภาพรวมในรังเนี่ยไม่สู้ดีนะครับเมื่อสะกดชัยเจอเพียงหนเดียวตลอด 8 นัดที่ผ่านมาในเนชั่นลีกนะครับแล้วก็พ่ายไปถึง 5 ขณะที่ทีมชาตินอร์เวย์ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับด้วยการเข้าวิน 2 เกมรวดนะครับกระทุ้งไป 5 ตุงเสียเพียงลูกเดียวนะครับขณะที่สถิตินอกบ้านเนี่ยอาจจะฝืดชนะไปเพียงครั้งเดียวตลอด 5 ทริปที่ไปเยือนล่าสุดนะครับทว่าก็แพ้แค่เพียงครั้งเดียวเช่นกันนะครับนอกจากนั้นนอร์เวย์เนี่ยไม่เสียท่าออกจากสนามแห่งนี้ตลอด 3 ครั้งล่าสุดที่มาเยือนนะครับดังนั้นนะครับเรทราคาครึ่งลูกที่ได้มีการไหลลงมาเหลือเพียงราคาปอๆแบบนี้นะครับแนะนำให้อยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายไปที่ทางด้านของนอร์เวย์จะดีสุดนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของกรีซเจอกับไอร์แลนด์นะครับเจ้าบ้านอย่างกรีซเนี่ยทำผลงานในนัดล่าสุดได้สวยงดงามด้วยการบุกเชือดทีมแกร่งอย่างอังกฤษมาได้2-1นะครับถือว่าเป็นชัยชนะเหนืออังกฤษครั้งแรกของกรีซอีกด้วยนะครับทำให้ผลงาน 3 นัดแรกในรายการนี้เนี่ยพวกเขาชนะรวดทั้ง 3 นัดรั้งจ่าฝูงของกลุ่มแมตช์นี้เนี่ยเตรียมเปิดรังรอรับการเยือนของไอร์แลนด์ที่ฟอร์มในรายการนี้ 3 นัดแรกเนี่ยพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับเรทราคาเนี่ยเปิดออกให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อที่เรทราคาครึ่งควบลูกนะครับแนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์จะดีที่สุดนะครับเพราะว่ากรีซเนี่ยกำลังคึกหลังจากที่ชนะอังกฤษมาได้นะครับพวกเขาเนี่ยมาเจอกับไอร์แลนด์น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับแถมเกมรุกเนี่ยก็กำลังท็อปฟอร์มโดยเฉพาะวานเจลิสพาบเรดิสเกมนี้เนี่ยน่าจะแผงฤทธิ์อีกอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นนะครับเกมนี้อยู่ต่อรอรับทรัพย์นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่สุดท้ายนะครับก็เป็นคู่การพบกันระหว่างหมู่เกาะแฟโรกับลัตเวียนะครับซึ่งเจ้าบ้านอย่างหมู่เกาะแฟโรเนี่ยยังหาทางกลับไม่เจอนะครับหลังจากเอาชนะใครไม่ได้ติดต่อกันมาแล้ว 6 นัดนะครับและแพ้ไปถึง 4 อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาเนี่ยเล่นในบ้านได้อย่างเหนียวแน่นนะครับโดยไม่แพ้ใครในศึกเนชั่นลีกมาแล้ว 4 แมตช์ต่อเนื่องที่เล่นในบ้านของตัวเองนะครับส่วนลัตเวียเนี่ยผลงานขึ้นขึ้นลงนะครับซึ่งก็แพ้ถึง 3 จาก 5 ครั้งล่าสุดทุกรายการนะครับซ้ำร้ายยังเจ๊งชัยเกมเยือนถึง 7 จาก 8 ทริปที่ไปเยือนล่าสุดนะครับอย่างในรายการนี้ก็ออกไปโดนอาร์เมเนียถลุงออกมา 1-4 นะครับซึ่งถ้าว่าตามภาพรวมแล้วทางด้านของลัตเวียเนี่ยก็การหนักกว่าหมู่เกาะแฟโรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรทราคาปอมองว่าทางด้านของหมู่เกาะแฟโรมีลุ้นกว่านะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่แรกคู่ของอาร์เมเนียเจอกับมาซิโดเนียนะครับคู่นี้เรทราคาเสมอขอเชียร์ไปที่มาซิโดเนียนะครับคู่2คู่ของมอลตาเจอกับมอลโดวาคู่นี้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่มอลโดวาคู่3คู่ของลิกเทนสไตน์เจอกับยิบรอลตาเรทราคาเสมอขอเชียร์ไปที่ยิบรอลตานะครับคู่4คู่ของออสเตรียเจอกับนอร์เวย์คู่นี้อยู่รองประคองตัวไปที่นอร์เวย์คู่ที่5คู่ของกรีซเจอกับไอร์แลนด์คู่นี้อยู่ต่อ รอรับทรัพย์ไปที่กรีซส่วนคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายคู่ของหมู่เกาะแฟโรเจอกับลัตเวียนะครับคู่นี้เรทราคาปปขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างหมู่เกาะแฟโรนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับหากชอบก็จัดหากขัดก็สวนนะครับสำหรับวันนี้ป๋าต้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ